สวัสดีครับ ผม Ped เอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับ God Hand part ที่ 16 กันนะครับ กับการสู้บอสอาเซล บอสที่เดือดที่สุดในเกม เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลย เราก็มาเริ่มกันที่ไม่ต้องมาช้อปปิ้งเพราะว่าของมันเหมือนเดิม และผมก็ full set full combo เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ดูซิว่าเขาจะให้อะไรมา โอ้รูเล็ต
Great.
แต่ไม่ ผมจะสู้แบบไม่ใช้อะไรเลย แค่ยืนดูผมก็ชนะแล้ว ไม่ เกินไป ใช้แต่ความสามารถ
Olivia!
โอลิเวีย
It's useless.
มุดะเปล่าประโยชน์
Devil Hand, give her back!
Devil Hand ปล่อยเธอนะ
<laughs> We'll just have to see who she chooses.
เรามาดูกันดีกว่าว่าเธอจะเลือกใคร
Ah, Olivia. My newly wedded wife.
โอ้โอลิเวียเรามาแต่งงานกันเถอะ
One chose the power of a demon.
อีกคนนึง เลือกพลังจากปีศาจ
The other chose the power of a god.
อีกคนนึงเลือกพลังจากพระเจ้า
Now is the time to decide which has fate on its
มาประลองดีกว่าว่าใครจะชนะ
What did you do to her?
พวกแกทำอะไรกับเธอ
Olivia!
โอลิ เวีย
She's nothing but a puppet now.
ตอนนี้เธอก็เป็นแค่หุ่นเชิดเท่านั้นแหละ
Poor thing.
น่าสงสาร
Why'd you bring her into this?
แกทำแบบนี้ไปทำไม
I want the God Hand.
ฉัน ต้องการ God Hand
I want to complete myself with the power within it.
ฉัน ต้องการพลังที่สมบูรณ์แบบ
She is simply bait.
เธอก็เป็นแค่เหยื่อล่อ
Bait for Angra's resurrection!
เพื่อคืนชีพอังกลา
Bait, huh? Beware of what you hook.
เหยื่อล่อเหรอ ระวังตอนที่ปางับเหยื่อแล้วกัน ก่อนที่เราจะสู้กันนะครับ เราก็ต้องเตรียมท่าก่อน ขอเปลี่ยนนิดนึงนะ นี่เป็นไฟที่ เดือดโคตรครับ
Behold the power of a damn.
เดือด โคตรเดือดโคตรมันเลยนะครับ จัดไปผมจะไม่ต้องใช้พลัง God Hand ด้วย อู้ ดูดิ การต่อสู้ก็มันเพก็มันเดือดไปไหนวะเนี่ย จึ๊กจึ๊กจึ๊ก หลบสิแก ไม่โดน กาแตกเรียบร้อย ไงมิวกิเว อะไร shockwave ไม่โดนหรอกนะ มันใช้เซาลินบัตแล้วไม่ เกมกากนี่ไงมีอีกแล้ว จากแน่นอน โอ้ตาตา อุกาอุกาโอ้ตาตาตา เจอหมัดลิงเข้าไป
Nice.
ไม่โดนละอุ ทอร์นาโดคิก ก็ไม่โดน มันก็หลบจังเลยโดนเข้าไปไม่กาด ปิ้ว ต่อยจากข้างหลังจริงๆเราต่อยจากด้านหลังได้นะ เพราะว่า hitbox นี้มันแบบโคตรเป๊ะถ้าคุณต่อยจากด้านหลังศัตรูมันจะหลบไม่ได้กันก็ไม่ได้ด้วย เดมเหรออุ๊ยอย่าเพิ่งเดมสิตอนแรกมันเดมไม่ได้นะตอนนี้มันเดมได้แล้วเดมได้แล้วก็เสร็จสิครับหัวแดงๆอุ๊อย่าไปชี้หน้าผม ไปสมัยไม่โดน เดี๋ยวเขาเข้าไป มันจะกันวะ อู้อ่ะอู้ ไม่โดนอีกแล้วนี่แน่ ไอ้นี่โดนเข่าไป 2-3 รอบแล้วแต่ก็ไม่กัน มันอยู่ไหน เอาไปนี่แน่ข้าวเหนียวมัดก็ไม่โดนอุ๊ย อุ๊ย อย่ามาชี้หน้าผม นี่แน่หลบได้หมดอุ๊ยโหหัวทิ่มเราต้องใจเย็นๆใจเย็นๆสิวะใจเย็นสิ เย็นอ่ะ แต่เย็นในการต่อยหน้ามึง บอกได้เลยว่าโดนแบบโคตรแรงตาเพชรนำโอ้เรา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  ระดับอย่างแกไม่ต้องใช้เดเวอร์เลยตกกังฟูแทงโก้แต่ก็ไม่โดน หลบแบบดิจิตอล ล้อเลียนด้วย เขาเรียกว่าหลบแบบฟรีสไตล์ อย่ามาห้ามทำอะไรทั้งนั้นหลบอยู่นั่นแหละทุกเว็บก็ไม่โดนต่อยจับหน้าจับ โอ้ย อย่าไปชี้หน้าโอ้วัดความเร็วหมัดอย่างนั้นเหรอไร้ค่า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 แกไม่ก็ไร้ค่าที่อยู่ต่อหน้าพระอันยิ่งใหญ่กับข้า อู้ต่อยกลางอากาศมาเลยไอ้นี่ ท่านี้มันไม่ได้พ้นก็บอกแล้วมันไม่โดนหรอก อู้ไม่โดน ยังไงก็ไม่โดนเพราะข้าอยู่รบอย่างดิจิตอลรบอย่างดิจิตอล ไม่โดนช้าอย่างนี้กาแตกก็ โอ้โถเอ้ยกาแตกตอนมันเปลี่ยนเฟสพอดี
<laughs> That's your best?
ดีสุดได้เท่านี้เองเหรอ โยนแว่นตาดำ ทิ้งด้วย
Enough of this silly game!
พอกันทีกับเกมงี่เง่า เอาแล้วมันก็พอกันที นี่แน่ God Hand จริงๆผมไม่อยากเปิดนะแต่ผมอยากเปิดให้ท่านผู้ชมดูว่าถ้าเอา God Hand ปะทะ God Hand ตอนที่เปิดอยู่มัน ไม่มีประโยชน์เลยเดี๋ยวนี้มันต่างคนต่างหลบได้นี่ขนาดเราเปิด God Hand ที่บอกว่าแก้ไขได้ทุกปัญหาแล้วแต่มันก็จัดการไอ้นี่ไม่ได้อยู่ดี ถ้ามันเปิด God Hand แบบนี้เพราะว่ามันใช้พลังเดียวกันนี่แน่ Heal Drop เข้าไป แล้วก็ตอนมันเปิด God Hand มันจะเร็วขึ้นหลบได้ทุกอย่าง นี่แน่ Head Slicer ก็ไม่โดนล้อเลียนไปอย่างนี้เออุ้ย ยังล้อเลียนไม่จบเลยมันก็รีบพุ่งมาจังเลย นี่แน่ เจอหมัดยับรัวความเร็วสูงเลยเพิ่ง เดมไปทำไมแล้ว นี่แน่ กดผิดโอเคมันมึนอยู่ดีไปลุกขึ้น ป้าไป ลุกขึ้นมาโดนไปโอ้ โอลา โอ้ตะโกนเสียงดังเกินไปเสียงไม่หายไปแวบหนึ่งยังไงก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะมันโดนต่อยอยู่เดียวมันหมดขันก็แทนกันแล้วไม่ จริงๆนะถ้าคุณเล่นแบบว่าอาจจะยังไม่เก่งพอคุณก็วิ่งหนีรอมันได้เลยนะรอมัน God Hand หมดแล้วค่อยวิ่งเข้าไปใส่ แต่นี่มันแบบ ดาหน้าคือสู้ผมไม่มีวิ่งหนี แกตก มันเก็บ God Hand แล้ว กังฟูแทงโกแต่ก็ไม่โดน โดนอีกแล้วมาเลย แกต้องโดนท่ากังฟู fighting แน่นอน กังฟู fighting อู้อ่าไม่โดนอีก โดนแค่กาก เฮ้ยอย่าสแปมท่าซ้ำเซ่เปลี่ยนท่าใหม่เร็วผู้ชมจะได้ดูท่าที่หลากหลาย กูไม่เปลี่ยนท่าใหม่อย่างกิโล โอ้ เฮ้ยท่าซ้ำเกินไปแล้ว โอเคเปลี่ยนดี เฮ้ยไปต่อยโดนมะเนี่ยนี่แน่ อาหลังต้องใช้ท่าฮิวดับแล้ว นี่แน่โอ้โหพอดีเป๊ะเลยแบบ timing แบบ perfect อุ๊ยมันก็ยังไม่มึนแต่อีกทีนึงอ่ะ อีกไม่นานมันก็มึนแล้วเพราะว่ามันโดนต่อยจนกากแตกแล้วก็โดนหมัดยับความเร็วสูงแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็มึนแล้วเห็นนะผมบอกแล้วถึงจะเป็น God Hand แต่ก็โดนเตะตูดจนมึนได้ตู้ตู้ตู้มูดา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  โดนไปซะ นี่นะอุ้ย โอ้โหเต็มหน้า
Behold the power of a god.
แกจะมาล้อเลียนข้าคู่นี้ไม่ได้แกจะต้องโดนล้อเลียนกับ เริ่มโดนแล้วเนี่ย รู้สึกว่าโอ๊ยนี่แน่หรือว่าผมเริ่มล้าแล้วเหรอไม่แต่แกนั่นแหละแกนั่นแหละต้องมึนก่อนนั่นไงว่าแล้ว <laughs> ข้าจะส่งแกลงนรกไปมาดาวเหนือเริ่มจากช้าๆไปเร็วๆ ว้าชาฮกโต ชักคุเลสุเคน ล้อเลียนทิ้งท้ายด้วยเราจะไม่ลืมกันล้อเลียนทิ้งท้ายนี้ แกจะต้องโดนแกจะต้องยอมแพ้ ตาย เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีทุกท่าน